สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงทฤษฎีความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบนะคะ ทฤษฎีการค้าตามความได้เปรียบสัมพันธ์หรือความได้เปรียบโดยเปรียบเทียบของเดวิด ริคาร์โด เป็นการพัฒนามาจากทฤษฎีความได้เปรียบสมบูรณ์ของอดัม สมิธ คือการค้าระหว่างประเทศเกิดขึ้นเนื่องจากประเทศต่างๆผลิตสินค้าได้จำนวนไม่เท่ากัน ด้วยปัจจัยผลิตที่เท่ากันหรืออีกหนึ่งคือประเทศต่างๆผลิตสินค้า อย่างเดียวกันจำนวนเท่ากันด้วยปัจจัยการผลิตจำนวนต่างๆหรือการลงทุนไม่เท่ากัน ทั้งนี้ปัจจัยของการผลิตของแต่ละประเทศมีประสิทธิภาพในการผลิตเชิงสัมพันธ์ ไม่เท่า กันประเทศที่สามารถผลิตสินค้าชนิดหนึ่งอย่างมีประสิทธิภาพสูงด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่า เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆประเทศนั้นก็จะเป็นผู้ผลิตและส่งสินค้าดังกล่าวเป็นสินค้าออก จึงสรุปได้ตามความได้เปรียบโดยเปรียบเทียบการค้าระหว่างประเทศเกิดจากการที่ปัจจัยการผลิตของแต่ละประเทศ มีประสิทธิภาพในการผลิตไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าประเทศใดจะ มีความได้เปรียบโดยเปรียบเทียบในการผลิตสินค้าทั้งสองชนิดเหนือประเทศอื่นประเทศนั้นก็ไม่ควรผลิตสินค้าทั้งสองชนิดขึ้นบริโภคเองแต่ควรผลิตสินค้าชนิดที่ประเทศผลิตได้ เปรียบหรือเปรียบเทียบกับการผลิตของประเทศอื่นและส่งออกบางส่วนเพื่อแลกเปลี่ยนกับสินค้า นำเข้าซึ่งเป็นสินค้าชนิดที่ประเทศ ผลิตเสียเปรียบเมื่อเปรียบเทียบกับการผลิตของประเทศอื่น การปฏิบัติตามแนวทางนี้ทำให้ทุกประเทศต่างๆได้รับ การแบ่งงานการผลิตตามความชำนาญและการค้าระหว่างประเทศและผลผลิตเพิ่มขึ้นมากกว่ากรณีที่พึ่งตนเอง ทฤษฎีความได้เปรียบโดยเปรียบเทียบจึงเป็นทฤษฎีที่มีผลในการสนับสนุนการค้าระหว่างประเทศอย่างเสรียกตัวอย่างการทำเกษตรในเมืองสิงคโปร์นะคะคือความสนใจมันเริ่มมาจาก เรื่องการค้าเสรี จะใช้หลักความเปรียบเทียบ ถ้าเรามีปัจจัยการผลิตประเภทใดมากหรือเข้มข้น ก็ให้เราเลือกที่จะผลิตสินค้านั้นและส่งออกจำหน่าย ความสำเร็จของ สิงคโปร์ค่ะในการ ใช้นโยบายของการค้าเสรีนะคะ มันจะสะท้อนให้เห็น ตัวดัชนีชี้วัดความมั่นคงทางอาหารโลกซึ่งประเทศสิงคโปร์ได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่สามของโลก แต่ในขณะเดียวกันนั้นเรื่องของอาหารสิงคโปร์ไม่ยอมพึ่งพาเฉพาะการนำเข้าเท่านั้นแต่กลับยังคงส่งเสริมการเกษตรในเมือง สาเหตุเพราะว่า กังวลต่อความมั่นคงทางอาหารประเด็นแรกคือ ประเทศไหนก็ ต้อง ทำเกษตรในเมืองก็น่าจะดูที่ประเทศสิงคโปร์เป็นตัวอย่าง เพราะสิงคโปร์ประสบความสำเร็จ การที่มีหน่วยงานกำกับดูแล และเอกชนกับรัฐบาลต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ภาครัฐจะต้องทำหน้าที่ในการส่งเสริมเรื่องงบประมาณ ประเด็นสุดท้ายคือการดึงภาคประชาสังคมเข้ามาร่วมแต่ ข้อเสนอแนะในเชิงวิชาการ จะเห็นได้ว่าทฤษฎีความได้เปรียบยังมีข้อจำกัดในประเด็นยุทธศาสตร์ อย่างตัวอย่างเช่นสินค้าอาหารค่ะ ขอบคุณค่ะ